สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นเหรียญหล่อฉีดหลวงปู่ทวดหลังยันต์ห้า หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นี่ความหมายก็คือให้คนได้รู้ว่าเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ แต่ว่าออกวัดไหนเนี่ยอิ่มยังหาข้อมูลไม่เจอนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เนื่องจากว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีที่ search จาก Google Lens เจอแค่ ภาพเดียวนะคะ ซึ่งมีคนลงขายแต่ก็ไม่ได้ระบุวัดนะคะ แต่สำหรับองค์เนี้ยอิ่มส่องกล้องดูก็คือเขามีเลขโค้ดชัดเจนนะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญสิบ บาทนะคะ จะเห็นว่าองค์พระนะคะมีความสูงกว่าเหรียญสิบ บาทไปเพียงเล็กน้อย สภาพก็สวยสมบูรณ์มากค่ะ ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชานะคะ ราคาและรายละเอียดทุกอย่างอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ